สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสด คนที่มีคู่แล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีพฤษภประจำช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่คนโสดนะ คนโสดชาวราศีพฤษภครับ ตัวคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ สำหรับคนโสดนะ สำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภนะครับ ณ เวลานี้นะ ถ้าคุณมีคนคุยอยู่นะครับ คุณรู้สึกว่าคนคุยของคุณเนี่ย เอ่อ เข้าถึงได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าตัด ตัดเขาออกไปจากใจไม่ได้นะครับ ในความหวังของคุณลึกๆนะ คุณอยากที่จะ เอ่อ สร้างนะครับ สร้างอนาคตหรือว่าเติมเต็มความรักให้กับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยณเวลานี้นะครับ แต่ว่าดูแล้วสิ่งที่คุณทำไปเนี่ย คุณค่อนข้างจะ รู้สึกว่ามันมีการขัดขืนใจตัวเองพอสมควร อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่เขาแสดงออกมาถึงการที่ทำให้คุณรู้สึกเข้าถึงยากนะครับ แต่สำหรับคนที่โสดสนิทนะครับ ณ เวลานี้นะ ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณยังอยู่ห่างไกลจากความรักนะครับ แต่ในใจลึกๆคุณยังโหยหานะครับ คนที่จะมาเติมเต็มความรักความสมบูรณ์แบบในเรื่องของความสัมพันธ์ให้กับคุณได้นะครับ แล้วก็ ตัวคุณเองเนี่ย คุณรู้สึกว่า แต่คุณก็มีความขัดแย้งนะว่า แล้วมันจะมีเกิดขึ้นจริงๆหรอ แล้วมันจะมาเมื่อไหร่นะครับ สำหรับคนโสดที่เป็นคนโสดสนิทนะ คราวนี้เรามาดูกันครับว่า แล้วคนที่คุณได้เจอหรือคนคุยที่คุณคุยอยู่ณตอนนี้เขาเป็นยังไงฮะ ในเดือนกันยายนนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพุธก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ใช่คนเกิดวันพุธนะครับ เขาอาจจะค่อนข้างนะ ถ้าเป็นคนโสดสนิทนะ คุณอาจจะค่อนข้างจะได้เจอคนที่นะครับ เดินทางบ่อย หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การสื่อสาร การเป็นวิทยากร เซลล์นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเป็น คุณครูก็ได้นะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับ อาจจะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารงานบัญชีต่างๆนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการนะครับ ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีคนคุยอยู่แล้วนะครับ ตัว ตัวของคนเขาเนี่ย ตัวของคน คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย ณ เวลานี้ปัจจุบันนี้นะครับ เขาค่อนข้างที่จะวุ่นวายกับอะไรหลายอย่าง เขาค่อนข้างที่จะ มีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะ และตัวเขาเองนะครับ เขาค่อนข้างที่จะ เหมือนกับติดชะงักอยู่กับ เรื่องที่เขาจะต้องจัดการอาจจะเป็นเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ย เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะลืมคุณนะเขายังนึกถึงคุณนะครับเพียงแต่ว่าการแสดงออกมันจะค่อนข้างน้อยนะครับแล้วเขายังรอเวลาที่จะมาเจอคุณอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเขาจะละทิ้งไปซะเลยนะครับในขณะเดียวกันสำหรับคนที่โสดสนิทนะครับคนคนนี้นะครับถ้าคุณจะได้เจอนะคุณได้เจอในที่ที่เขาทำงานอยู่นะครับแล้วก็เขาจะค่อนข้างเหมือนกับเป็นคนที่ มีอารมณ์แบบ อ่าเป็นคนนิ่งๆนะครับดูภายนอกก็รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบซอฟต์ๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบซอฟต์ๆแบบอ่อนไปหมดนะคือคนนี้จะเป็นแบบลักษณะ เอ่อถ้าให้อธิบายก็คือเหมือนพวกคนที่สุขุมลุ่มลึกนะครับเป็นคนแบบไม่โฉงฉางไม่โผงผางนะครับแล้วคราวนี้เราไปดูกันว่า คุณจะจัดการอย่างไรครับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะกับความสัมพันธ์กับคนคุยครั้งนี้นะครับ หลายคนนะครับในช่วงนี้นะ กับคนคุยนะครับคุณอาจจะมีโอกาสนะครับที่จะ ได้ ไปเจอกันไปพบกันหลังจากที่รอเวลาที่จะมาเจอกันมานานนะครับอาจมีการนะครับนัดกันไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแบบสองต่อสองนะครับณ เวลานี้แล้วก็หลายๆคู่อาจจะหลังจากที่ไปเที่ยวกันถ้าเกิดคุณรู้สึกพอใจกันมันอาจจะมีการ ขยับความสัมพันธ์โดยอย่างรวดเร็วนะครับโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำนะครับหรือว่าบางคนอาจจะมีการสกินชิปกันมากๆนะครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดเกินเลยขนาดนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับในระหว่างการที่เดินทางไปด้วยกันถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า พอใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าฝั่งของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณคนโสดชาวราศีพฤษภเขาจะทำอย่างไรฮะ ตัวของเขาเองนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คุยกันแล้วนะครับหลังจากที่มีเวลา แบบไม่ได้คุยกันมานานสักระยะหนึ่งหรือว่าต่างคนต่างหาเวลามาเจอกันไม่ได้นะครับเขาจะให้เวลากับคุณนะครับเขาจะพยายามมาหาคุณนะเสร็จแล้วตัวเขาเองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาค่อนข้างที่จะ เหมือนคนที่ ยึดเอาตัวเอง เป็นหลักพอสมควรนะครับในเรื่องของการที่จะมาเจอกับคุณแล้วเขาค่อนข้างที่จะ ในระหว่างที่ไม่เจอกันเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เขาค่อนข้างจะ มั่นใจในตัวเองมากว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ทำให้คุณพอใจได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวเขาเองนะครับเขาค่อนข้างจับผิดคุณมาหลายอย่างนะครับให้ระวังนะครับให้ชาวราศีพฤษภนะครับระวังในเรื่องของคำพูดของคนคนนี้ที่อาจจะไม่ถูกหูคุณสักเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ถูกใจในเรื่องของคำพูดบางประการนะครับในระหว่างการพบเจอหรือว่าในระหว่างการเดินทางนะครับหรือบางทีถ้ายังไม่ได้พบเจอยังไม่ได้เดินทางด้วยกันนะครับเขาอาจจะมีคำพูดคำถามอะไรบางอย่างที่ออกมาถามคุณแบบที่คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคราวนี้ เรามาดูกันนะครับว่าไพ่มิราเคิลนะ จะ แนะนำอะไรให้กับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะครับในช่วงเดือน กันยายน สองห้าหกสี่ นี้ขอสามคำจากมิราเคิลครับ อย่างเมื่อกี้ที่ไพ่ทาโร่ขึ้นนะครับให้ระวังเรื่อง พูดจาไม่ถูกหูนะครับ หลายๆคนนะครับยังลังเลใจว่าจะเจอกันดีอยู่ดีไหมนะครับหรือว่าหลายๆคนที่เป็นคนโสดยังคิดอยู่นะครับว่าจะเปิดใจกับคนคนนี้ดีไหมนะครับคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ดูดีนะครับในลักษณะการทำงานของเขาหรือลักษณะตัวของเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีมากพอสมควรนะครับแล้วก็หลังจากที่ได้พบเจอกันหรือจากที่ได้คุยกันให้ระวังการทะเลาะนะครับจากการที่เขาจ้องจับผิดคุณหรือว่าการที่เขาเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปนะครับก็ให้ระวังในเรื่องของ คำพูดของตัวเขานะครับที่จะมาเข้าหูเราและทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่ามันชวนให้มีเรื่องที่ต้องถกเถียงหรือทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภนะครับที่มีคู่นะครับในช่วงกันยายนนี้ตัวตนคุณเป็นอย่างไรครับคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแฟนกันหรือเป็นคุณสามีภรรยานะณเวลานี้นะครับในช่วงของเดือนกันยาตัวคุณเองนะครับอยู่ดีๆคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากเป็นอิสระนะครับคุณไม่ค่อยอยากจะยึดติดกับอะไรนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับตัวคุณเองนะตัวคุณเองนะครับสำหรับบางคู่นะครับที่เคยใกล้ชิดกันแล้วเคยลึกซึ้งกันแล้วนะครับ คุณก็ยัง อดไม่ได้นะที่จะแบบอยากอยู่ใกล้นะครับยังอยากอยู่ใกล้นะแต่ใจคุณนะอยากโสดมันมีความขัดแย้งกันอยู่นะแล้วก็ อยากอยู่ใกล้อยากแสดงความรักดีๆให้นะครับแต่บางทีก็อยากจะทวงคืนความเป็นอิสระให้ตัวเองนะครับแล้วก็ สำหรับบางท่านนะครับที่ มีการที่แบบไม่เข้าใจกันอยู่หรือว่างอนกันอยู่นะครับณเวลานี้นะครับจะมีการกลับมาคุยกันนะครับให้เข้าใจนะครับแล้วก็จะมีการ เหมือนกับถ้าเกิดว่าใครนะครับยังไม่มี commitment อะไรกันจะมีการ commitment กันเร็วๆนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่ามีการ โกรธกันอยู่นะครับถ้าคุณไปง้อเขานะครับ เขาจะยอมคืนดีกับคุณนะครับทีนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับฝั่งเขาเป็นยังไง เรามาดูฝั่งเขากันก่อนนะครับ ขอดูนะครับฝั่ง คนที่เป็นคน เอ่อ คน คนที่เป็นคู่ของชาวราศีพฤษภนะครับ ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ เขาจะเป็นอย่างไรฮะ โอเค เข้าใจแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับ คุณอาจจะเคยทะเลาะกัน มีเรื่องถกเถียงกันนะครับ แล้วเขานิ่งเงียบไปนะครับ แต่การนิ่งเงียบไปของเขานะครับ ตรงนี้นะ เขายังเก็บความรู้สึกของเขาไว้นะครับ ยังมีความรู้สึกดีให้อยู่เสมอนะ และตัวเขาเองเขายังรอเวลานะครับ ที่จะกลับมาคืนความรักให้กับคุณนะครับ ถึงได้บอกว่าณเวลานี้ถ้าเกิดว่ามีเรื่องทะเลาะกันก่อนหน้านี้นะ เอ่อ หรือว่าบางทีคุณอาจจะแบบ เขาเรียกว่าไงอะ แบบ ยังมีอารมณ์ที่แบบ อยู่ดีๆก็อยากโสดอะไรเงี้ยนะ ก็ให้กลับมาเคลียร์กันนะครับ แล้วเขาจะยอม ยอมคืนดีนะครับ เขาจะยังมีความรักให้คุณอยู่เสมอนะ แล้วคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าชาวราศี พฤษภครับ คุณจะทำอย่างไรครับกับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะ โอเค มันอาจจะมีเรื่องเสียความรู้สึกกันมาก่อน แต่คุณรู้ว่าคุณตัวคุณเองเนี่ย อืม มีคุณค่านะครับ แล้วคุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แย่นะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณค่อนข้างจะเปิดใจให้กันนะครับ มีความ เอ่อ ให้การรู้สึกดีๆกันแบบบางคนคบกันถึงแม้อายุจะต่างกัน แต่ก็ เอ่อ คุยกันเหมือนเพื่อนนะครับสำหรับบางคู่นะ มีการย่นช่วงอายุเข้ามานะครับ มีการใช้คำพูดน่ารักน่ารักนะครับ ในการเรียกแทนตัวเองกันนะครับ เรียกว่าไม่ได้ทำให้ความรู้สึกว่า มีความห่างกันของอายุเลยสำหรับบางคู่นะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วคู่ของคุณเขาจะทำยังไงครับกับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นี้สำหรับชาวราศีพฤษภ ถ้าไพ่ตกขอบต้องขออภัยนะครับ พยายามจำกัดมุมมองอยู่นะ โอเค ตัวเขาเองนะครับในช่วงนี้นะครับ เขาจะกลับมานะครับ เขาจะกลับมา ทำตัว คือไม่ใช่กลับมา เขาจะทำตัวนะครับ เป็นคนที่เหมือนเสมอต้นเสมอปลาย แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันมีเรื่องของการที่ทำอะไรบางอย่างนะครับ หรือจบนะครับ จบอะไรบางอย่างเพื่อที่แบบ จะไป เริ่มใหม่นะครับ ซึ่ง จบไปเริ่มใหม่นะ ตรงนี้มันมีการทำแบบเงียบๆ ทำแบบลับๆ ขอขยายนะครับ ขอขยายเจ็ดดาบว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค ต้องบอกให้ระวังอย่างนี้ สำหรับคุณที่เป็นคู่กันชาวราศีพฤษภ แล้วก่อนหน้านี้มีการทะเลาะกันนะครับ ให้ระวังนะ ระหว่างที่ คุณไปง้อเขากลับมา เขาเองเขาอาจจะมีแผนนะครับ ที่จะ เอาคืนคุณนะ ให้คุณระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูไพ่มิราเคิลกันว่าไพ่มิราเคิลจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีพฤษภที่มีคู่นะครับ แต่บางคู่ก็อาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะ ต้องอธิบายไว้ก่อนนะครับ มิราเคิลจะมีอะไร ที่แนะนำชาวราศีพฤษภที่มีคู่ขอสามคำจากมิราเคิลครับ หมดโปรนะ มีการทะเลาะกันก่อนหน้านี้ เนียนสะพรึงนะครับ อย่างที่บอกนะ ก็สำหรับบางคู่นะครับ ที่ง้อกันได้มีความรู้สึกดีๆให้กัน อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับบางคู่ที่ง้อกันแล้วเขากลับมา แล้วเขากลับมาวางแผนแบบเหมือนยังไงอะจะประชดคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้นะครับ คือแบบ คือเขาจะมาทำตัวแบบดีตีเนียนแบบเหมือนกับแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาจะแบบประชดคุณให้คุณมีความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมาในใจนะครับ ในการที่มีคำว่าสะพรึงออกมาตรงนี้นะ ให้คุณเตรียมใจนะครับ ในเรื่องเรื่องนี้ไว้ ถ้าเกิดว่าคุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการประชดกันผมขอขยายให้อีกนิดนึงว่า แล้วตัวเขาจะจบลงยังไง ประชดจริงนะ แต่สุดท้ายก็กลับมาดีกันแหละ ก็กลับมาโอบกันแหละ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะประชดไปไปเพื่ออะไรนะ จริงๆประชดไปก็เสียความรู้สึกนะครับ ถ้าพูดกันเรื่องของพื้นฐานจิตใจนะ ก็สำหรับคนที่เป็นชาวสองนะครับ ที่มาดูชาวราศีพฤษภที่เป็นคู่ของคุณนะครับ ขอแนะนำว่าถ้าทางที่ดีนะครับ ถ้าเกิดชาวราศีพฤษภเขารู้ตัวแล้วเขามาง้อคุณนะครับ คุณไม่ประชดดีกว่านะ เขาจะรู้สึกดีกับคุณมากกว่านะครับ ดีกว่ามาประชดกัน แล้วก็มาเสียความรู้สึกกันอีกรอบก่อนที่จะมาดีกันนะครับ ก็ให้มันเป็นเรื่องที่จบสวยจบดีดีกว่า ที่จะต้องมาประชดกันอันนี้ฝากไว้สำหรับชาวสองที่มาดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภครับชาวราศีพฤษภครับ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกันยายนหกสี่นี้ครับ เดี๋ยวขอเปิดนะครับในฝั่งของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงเดือนกันยายนหกสี่นี้ก่อนนะ เขาจะเป็นอย่างไรนะเขาจะทำอย่างไร ต้องขอเปิดก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่ามีเรื่องจะต้องเทียบหน้าไพ่นะ โอเค สำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับก่อนหน้านี้นะคุณทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะตัวคุณคุณอาจจะรู้สึกว่า คนกับคุณกับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนของคุณนะครับอยู่ห่างกันนะครับอาจจะอยู่จังหวัดเดียวกันก็ได้แต่อยู่ห่างกันแบบคนละทิศคนละมุมเมืองนะครับหรือว่าอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้ๆกันหรือว่าอาจจะอยู่คนละภาคก็ได้นะแต่มันจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นซึ่งคุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณสับสนวุ่นวายใจไปหมดคุณอยากจะเจอกันแล้วคุณอยากจะ มีเวลาร่วมกันกับเขานะครับแล้วคุณพยายามอย่างมากเลยที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในฝั่งของคู่ของคุณในฝั่งของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณชาวราศีพฤษภนะ ตัวเขาเองนะครับเขายังไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้นะครับเขายังจำเป็นจะต้องนิ่งอยู่กับที่ก่อนนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนนี้แหละเขาจะเดินทางมาหาคุณนะแล้วก็เขาจะเดินทางมาโดยที่เขาค่อนข้างมั่นใจว่าการเดินทางครั้งนี้มันจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีการขยับความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็แต่ว่านะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าในระหว่างนี้เขามีคนอื่น ที่เข้ามาพยายามแสดงความรู้สึกดีๆกับคุณเนี่ย เขาไม่สนใจนะ เขาไม่สนใจแล้วเขาพยายามอยู่นิ่งๆ นะครับเขาไม่สนใจนะครับแล้วก็ เราไปดูกันว่าตัวคุณจะทำอย่างไรดีครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ สำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภในเดือน กันยายนหกสี่นี้ คุณจะทำอย่างมากเลยทำแบบพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เจอกันให้มาอยู่ด้วยกันให้ให้ได้มีการใช้เวลาร่วมกันนะครับแต่สุดท้ายนะมันมีสิบดาบขึ้นมา ขอเปิดของเขาก่อนนะครับ ขอเปิดของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณชาวราศี พฤษภก่อนนะเขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ เขาจะมาหามาเจอคุณให้ได้นะครับ แต่ว่าตัวเขาเองอืมอย่างที่บอกเขาจะมีคนเข้ามาแต่เขายังไม่สนใจนะตอนแรก โอเค มาถึงนะ การมาถึงนี้นะครับ บางทีตัวแปรอย่างที่บอกมีสีถ้วยใบนี้ขึ้นมานะ ที่ตอนนี้หน้าไพ่ปิดทับไปแล้วนะครับ คือมันอาจจะมีการที่มีคนอื่นเข้ามาพยายามติดต่อเขานะครับ คนคนนี้อาจจะมีคอนแทคที่ติดต่อเขาได้ และในระหว่างที่คุณทั้งคู่ออกเดทอยู่ด้วยกัน หรือว่าใช้เวลาอยู่ด้วยกัน อาจจะมีการติดต่อจากคนคนนี้เข้ามานะครับ แล้วเขาพยายามหลบเลี่ยงนะครับ ไม่ให้คุณต้องรู้สึกว่าเจ็บช้ำน้ำใจนะ แล้วมันอาจคืออาจจะทำให้ มีการทวงถามมันเกิดขึ้นนะครับ แล้วมันทำให้คุณเสียความรู้สึก และตัวเขาเองเขาก็อาจจะแบบเหมือนโมโหชวนทะเลาะนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ใช่การชวนทะเลาะแต่แบบเหมือน อ่า อาจจะรู้สึก มีอารมณ์ขึ้นนะครับ จากการที่คุณ อ่า เหมือนไม่เชื่อใจเขานะครับ ใน ใน ในกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไพ่มิราเคิลจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ที่เป็นคนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ในช่วงเดือนกันยายน หกสี่ นี้นะครับ โอกาสนะครับ อุปสรรคแพ้โอเค คุณจะมีโอกาสได้มาเจอกันแน่นอนนะครับ แต่มันจะมีอุปสรรคในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร หรือมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะครับ ทำให้เกิดการ ทะเลาะกัน มีการทุ่มเถียงกันนะครับ มีการเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้นนะครับ ก็ให้ระวังนะครับในเรื่องของความรู้สึก หรือถ้าเกิดว่าคน คนไหนท่านใดที่เป็นชาวราศีพฤษภแล้วมาดูคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเหตุการณ์เหล่านี้มันยังไม่เกิดขึ้น แต่มันมีแนวโน้มว่าน่าจะเกิดขึ้นเนี่ย ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการทวงถามคำถามนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการดูสภาพแวดล้อมหรือการปฏิบัติตัวของเขาเอานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการที่อ้อมไปถามเพื่อนเขาก็ได้นะครับ แต่ทางที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีมันจะไม่ต้องมีตัวแปรจากคนอื่นเยอะนะครับ คุณลองจับสังเกตดูนะครับว่าตัวเขาจะแสดงออกยังไงอะไรแบบไหนนะครับ แต่ว่าจากหน้าไพ่แล้วนะครับ ถามว่าเขาต้องคุยกับคนคนนี้ไหม นะ บอกได้เลยว่าตามหน้างานถ้าเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันเขาอาจจะจำเป็นต้องคุยเรื่องในเรื่องของการติดต่องานกัน แต่ถ้าเกิดว่า โดยปกติแล้วในเรื่องของความรักความสนใจที่เขาให้เขาไม่ได้ ไปโฟกัสที่คนคนนั้นนะครับ เขาโฟกัสอยู่ที่คุณนะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ ท่านใดที่เพิ่งผ่านมาเจอกับผมเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ท่านใดที่กดติดตามแล้ว ผมฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ หรือท่านใดอยากคอมเมนต์พูดคุยกับผมคอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย หากถ้าหากว่าท่านใดนะครับ อยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันกับผมนะ ผมมีแพ็กเกจการดูดวงนะครับ อธิบายไว้อย่างละเอียดในช่องคำบรรยาย พร้อมกับ ไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้สำหรับเพื่อการติดต่อนะครับในการดูดวงส่วนตัว เป็น ไลน์ ไอ ดี เดียวกันกับที่ขึ้นไว้ให้มุมจอนะครับในช่วงท้ายคลิปนี้ และถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจไพ่ Miracle นะครับมี หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบเป็นไพ่คำไทยใช้ง่ายๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อผมมาตาม ไลน์ ไอ ดี นะครับที่ผมให้ไว้ในการดูดวงส่วนตัวนี้เป็น ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะครับ ก็สามารถ pre-order ได้นะครับ แล้วก็ สามารถใช้ได้ง่ายๆนะครับ ในวิธีการใช้ก็คือถ้าใครอยากรู้ว่าใช้ยังไงนะครับ ก็ ผมเคยทำไว้เป็นคลิปเก่าๆที่เป็นคลิปรีวิวไพ่ Miracle นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือลองทักมาถามส่วนตัวกันได้นะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ บอกว่าสนใจไพ่ Miracle นะครับ ผมจะเป็นคนให้รายละเอียดแล้วก็ แนะนำการเล่นนะครับ ลองมาถามกันดูก่อนว่าจะเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับสำหรับคนที่อยากได้เพื่อเอาไปไขคำตอบให้ตัวเองในทุกๆวันในเรื่องที่บางทีมันจุกจิกยุกยิกแบบมันมันกวนใจมีเรื่องกวนใจให้ให้ถามเพื่อประกอบการตัดสินใจในทุกๆวันนะครับ ก็สามารถเอาไปเป็น self-care ให้ตัวเองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภผมจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชาวราศีพฤษภขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ